ปิ่น เก็จมณีโพสต์ภาพล่าสุดหลังเป็นโสด ตัวแม่คนบันเทิงคอมเมนต์ทั้งวงการค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่สังคมนั้นจับตามองกันมาสักพักใหญ่แล้ว เมื่อเจเจตรินและปิ่น เก็จมณีโดนโยงเป็นคู่รักเซ็นใบหย่า จนชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดให้กับงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งในนามปิ่น เก็จมณีพิชัยรณรงค์สงครามและไม่เพียงเท่านั้น เพราะเจเจตรินและปิ่น เก็จมณีได้ unfollow Instagram กันอีกแล้วด้วย ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มาเปิดใจครั้งแรกว่า ไม่อยากจะพูดเพราะมันเป็นเรื่อง sensitive ปิ่นแคร์ความรู้สึกของลูกทั้ง 3 คนมาก เอาเป็นว่าไม่พูดกันดีกว่าค่ะ ซึ่งหลังเป็นโสดเต็มตัวนั้น ตัวแม่คนบันเทิงคอมเมนต์ทั้งวงการ โดยเธอได้อวดลุคใหม่หั่นผมสั้นสุดแซ่บค่ะท่ามกลางตัวแม่ในวงการไม่ว่าจะเป็นปุ๊กอภัสรา ธัญญาธัญเรศ นัทมีเรีย ออมพิยดา เจี๊ยบโสภิตนา อุ้มลักขณาเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างไฟลุกค่ะ